สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ หน้างานครับตอนนี้ ทีมช่างของเราก็ได้ขนย้ายเสา นะครับครบทั้ง10ต้นแล้วนะครับ มา เสาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้วเลยนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ 6.4 มิลนะครับ 6.5 มิล โครงทัดนะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ได้ติดตั้งเพจรองเสา แล้วก็ mark จุดระดับ mark ระดับไว้เพื่อที่จะถ่ายระดับ เพจนะครับ นะอีก ไม่นานนะครับ วันนี้คาดว่าจะได้ตั้งเสาอยู่นะครับ ส่วนโครงทัดนะครับ ก็ช่วงบ่ายน่าจะมาถึง อาจจะเที่ยงนี้แหละนะครับ ตอนนี้ได้ เชื่อมเหล็ก นะครับเพื่อที่จะทำเป็นแนวระดับ เอาทางไหนเป็นเกณฑ์เสาต้นนั้นเป็นเกณฑ์เนาะ ถ่ายระดับ นะครับ ยังไม่นิ่งโอ้ยโทษโทษโทษเหยียบสายขออภัย <laughs> มันคือเด้งปั๊บโดดมาทัน นิ่งแล้ว
เอายัง
ขีดระดับได้แล้วนะครับ เส้นได้แล้วขึ้นใหญ่คือคนนี้ เท่าไหร่อ่ะ ทั้งเส้น
เส้นเดียว จากเส้นวันนี้กันเส้นเดียวเดี๋ยวครับไปเนาะ
ถึงแนว center นะครับ ช่วงบ่ายครับช่างกำลัง หลังจากเช็คระดับแผ่นเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่น็อต ขันน็อตนะครับ ล่างบนนะครับแค่แต่ละหัว แล้วก็จะตั้งเสา นะครับ มาติดตามชมกันนะครับว่าทีมสร้างของเราจะ เอาเสาขึ้นยังไงในขณะที่เครนยังไม่มา มาดูการยกเสา เส้นผ่าศูนย์กลาง8 นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่4 เมตรครับ ท่านถึงล้านบ่ นี่ยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ในขณะที่รอเครน8 นิ้ว ใช้เชือกช่วย ขันแล้วก็ดึงขึ้นครับช่วยกันยกขึ้น สองคนข้างล่าง ข้างบนคนหนึ่ง ยก สองซ้ำ อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วระวังมือ ได้แล้วครับ นี่ตั้งบนเพจ แรกแหกหมาน
โอ้ยใช้อะไรกินคุณ
มาร์กไว้แล้วนะ ทางนี้ได้ แต้มไว้ก่อน
ต้องไปหลอดน้ำนะ
เป๊ะโอ้
เป๊ะหลอดน้ำเลยนะ
ทางนี้บ้าง
ต้นพ่นไปบ้าง ครับปีเลยล่ะ
ดันมา
ต้นมาอีก
ได้บ่เนี่ย
อีกดันมาอีก
ดันมา มา
อีก
มา
พอพอพอ
พอ
พอ
เอายัง
เอา
เลย
ไป
เสาใดเสาพุ่นบ่
นั่นไปเท่านั้น
อ่ะ สามคน ไปไปเอียงทั้งคุณเอียงซ้ายแห้งเลย
เบาเบาวาง
ว่าง เกือบล่ม
ถุงมือได้รถกัน
สามคนเท่านั้นเอง นี่ ไปสลับกันไป โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา ดัน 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 โอ้โห เอาต่อไปนะครับ ก็จะเอาเชือกรัด นี่ได้เชือก ไม่ต้องง้อรถเครนเลย ใช้คนกำลังคนครับยกเสา กำลังขันสน็อก
ต้นเนอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เด้อๆมั่นใจมันบ่
เอาจับดี
นั่งดีๆยังวะ
ๆทึดพยุงไว้ซื้อ
โจจับเทิงปาก
พยุงไว้ซื้อ
ซื้อไม่ต้องเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังพยุง ไป โอเค กอดไว้ดีบ่ะ นี่มาเขากล้องเห็นป่ะ
เอาโอกาสเลย
นะครับเรียบร้อย ไม่ต้องง้อเคนนะครับ
ดันมาต้นดัน
ต้นดันออกมา
ดันอีก
ไปอีก ฝั่งทางโน้น โอเค
เอาไปต้นซื่อๆนี่แหละ
โยกไปทาง สายมือมึงนะ
แห้งเลยพี่ ได้ป่ะนี่ อ่าฮะ ไปเดี๋ยวก่อนนะไปอยู่ใช่
นี่ไว้
เสาต้นที่สองแล้วนะครับ ยกที่สอง ต้นที่สี่นะครับ ยกแรกผ่านไป3ต้น ยกที่สองนี้เริ่มต้นที่สี่นะครับ ตอนนี้ก็ หลวงตานะครับก็ มา ชม มาดูงาน นะครับ
ผมมีปัญหา
ต้นที่ห้าแล้วนะครับ
ตอนสุดท้ายนี่ให้หมดแทนแน่นอนเอาแต่หลังคาเลย
<laughs> ไปเบิ่งเอียงเอียงว่าไรเด้ นี่
ปล่อยเบิ้ง
ต้นที่หกแล้วนะครับ นี่ รถเครนไม่ต้องรอ ระวังล้ม ทั้งนั้น
พวกไปเสื้อมาได้บ่ พวกอยากโกน
ห้ามเพิ่มพลัง
ไม่ได้ยินเสียงแอมไม่ได้ยินเสียง
เบาบานน้องเนาะ เขาสอบอีก
เขาสอบเอง
ครับ มาผมกับว่าสันนี่อายโอ้ยเจ้าก็ได้หรอก
อีก ดันไว้อีก อีกหน่อยนึง พอ ต้นที่ 7ตอนนี้ หัวหน้าทีมช่างกำลังวัด มาร์คระยะเสา ฝั่งทางนี้5ต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ วันนี้คาดว่าจะเสร็จครับ1 2 3 4เหลือ4ต้นเท่านั้นเองครับ นี่นะครับดูเสาต้นที่ 7ครับ บอกไฟล้าน10 ล้าน นี่ เอา10 ล้านบังไฟ10 ล้านเอา3คนเท่านั้นเลยนี่ เพิ่งขึ้นได้มาแล้ว ต้นที่7นะครับต้นที่7แล้วนะครับ ที่9แล้วนะครับ ครับต้นที่9แล้วนะครับ ต้นที่9นะครับ อันนี้จะยกทัดลงนะครับ ใกล้แล้วนะครับงานตั้งเสา ใช้เวลา1 วัน นะครับในการติดตั้ง เชื่อม จุดไว้ก่อนนะครับ4 จุดเหลือเชื่อมแน่น ตอนนี้ปู่ก็ มารดน้ำ หัวเสา ฐานรากเพื่อให้มันแน่นเนาะปู่เนาะ ปู่ไต ครับต้นสุดท้ายของวันนี้ครับ สุดท้ายแล้วครับวันนี้ครับ เบิ่งปู่เราโอ้ ย่านบ่แข็งแรงเนาะปู่เนาะ นั่นเห็นบ่ คันน้ำท่วมมันก็สิอยู่แบบนี้พี่เนาะ นี่ปู่เรา นี่ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเหลือเชื่อมแน่นนะครับ เชื่อมรอบหัวเสาครับ ช่วงนี้ก็ อีกทีมงานก็ขนโครงมาถึงแล้วนะครับก็จะเอาโครงลงมาก่อนพรุ่งนี้นะครับ คาดว่าจะได้ขึ้นโครงทัดนะครับ เอาละต้นสุดท้ายนะครับ สุดท้ายของวันนี้ สุดท้ายของงานนะครับ เหลือเชื่อมแน่นครับเชื่อมแน่นแล้วรอบแล้วหนึ่งรอบนะครับ นี่3 คนเท่านั้นเองนะครับ ที่เอาเสาขึ้น ส่วน ปูนะครับหลวงปู่ก็มาช่วย นะครับ รดน้ำตอหม้อครับ กระทุ้งดินนะครับเพื่อให้มันแน่นครับ เพื่อให้มันดินยุบ เดี๋ยวจะเทพื้นอีกทีนะครับ ต้นนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็กำลังยกทัด ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับหรือว่าอาเส นะครับอาเสทัด ตัวนี้อกไก่ครับ ทัดอกไก่ตรงกลางนะครับ ก็ลงสียังไม่เสร็จนะครับก็จะมาลงสีอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก็ โครงสร้างชิ้นส่วนต่างๆก็ขนมาครบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ประกอบ โครงนะครับพรุ่งนี้ก็จะติดตั้งเพจหัวเสา นี่หัวเสา แล้วก็ทำการ ติดตั้งทัดนะครับ รอติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะครับ ยกเสาครับต้นสุดท้ายครับปึ๊บนี่ อยู่ด้านบนคนหนึ่งครับนี่ ครับวันนี้ติดตั้งเสาเรียบร้อยครับ วันนี้ก็คงจะติดตั้งเสาแล้วก็ไล่เชื่อมแน่นในฐานเสาให้เสร็จ นะครับสำหรับงานวันนี้นะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มติดแผ่นเพจด้านบนครับผม นี่โครงทัดต่างๆ เรียบร้อย รอติดตามชมครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ งาน ติดตั้งเสา ติดตั้งแผ่นเพจ นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม